สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับร้านบัณฑิตเกษตรพันธ์ที่จำหน่ายปุ๋ยยาเคมีเกษตร เมล็ดพันธุ์เครื่องมือทางการเกษตรอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวของประเทศไทยแล้วนะคะ ก็จะมีพืชผักนะคะที่นิยมปลูกในช่วงหน้าหนาว เพราะว่ามันจะเจริญเติบโตได้ดีในสภาพอากาศที่เย็นนะคะ ซึ่งนอกจากกะหล่ำปีแล้วเนี่ยก็ยังมีผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือผักกาดขาวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงผักกาดขาวสักเล็กน้อยนะคะ ผักกาดขาวเนี่ยเป็นพืชล้มลุกนะคะ ระยะเวลาในการปลูกก็ประมาณเดือนครึ่งนะคะ สูงสุดก็ประมาณอยู่ที่ 45 วันนั่นเองค่ะ แถวบ้านเรานะคะ ก็นิยมปลูกกันมากทีเดียวพอๆกับกะหล่ำปีเลยนะคะ มากจนถึงขนาดที่ว่ารถบรรทุกนะคะ ขึ้นมาถึงหน้าสวนเองเลยด้วยค่ะ ก็ขายกันหน้าสวนเลยนะคะ เพราะว่าแถบที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือจะอยู่ในภาคเหนือเนาะ แล้วก็อยู่ในโซนแถบภูเขาแถบดอยแบบนี้นะคะ และแน่นอนว่าการปลูกพืชผักนะคะ ก็ย่อมที่จะมีหนอนมีแมลงเป็นธรรมดานะคะ แต่นอกจากหนอนและแมลงแล้วเนี่ยก็ยังจะมีเชื้อราเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นอากาศหนาวเนาะ ความชื้นในอากาศก็ค่อนข้างที่จะสูงมากนะคะ อากาศก็ยังเย็นอีก ทำให้ทั้งหนอนทั้งแมลงแล้วก็เชื้อราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูยาที่ใช้กำจัดหนอนแมลงในผักกาดขาวกันนะคะ ว่ามียาตัวไหนบ้างค่ะ เริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ คอฟินาเพอร์ค่ะ ถั่วสีขาวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ในกลุ่ม 13 นะคะ เป็นยาเย็น สามารถฉีดผ่าดอกได้ ฉีดได้ทุกช่วงระยะของพืชเลยนะคะส่วนหนอนที่ใช้กำจัดได้เนี่ยก็จะเป็นพวกหนอนชอนใบ หนอนเจาะต่างๆนะคะ หนอนกระทู้ เพี้ยไฟก็กำจัดได้ ไรขาวไรแดงก็กำจัดได้เช่นเดียวกันค่ะ ออกฤทธิ์แบบถูกตัวตายแล้วก็กินตายนะคะ ใครสนใจก็สามารถลองดูได้ด้วยนะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพวกยาพื้นฐานนะคะที่ทุกคนเนี่ยน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัว อันนี้เป็นอีมาเมกตินนะคะอันนี้นะของดังเต้จากเคแดงค่ะ แล้วก็เป็นอะบาเมกตินนะคะ เป็นตัวอะบาพ็อปจากเคแดงเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เป็นไซเพอร์เมทินค่ะ อันนี้เป็นแฮกเลอร์35นะคะ จากหวีทองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นคาแท็บไฮโดรคลอไรด์กระป๋องบึ้มนี่เลยนะคะ สีเหลือง ตัวนี้ก็นิยมใช้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก็จะแถมให้อีกตัวหนึ่งเลยนะคะสำหรับยากำจัดหนอนนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะไดฟูเบนซูลอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นยาผงนะคะ อันนี้ก็เป็นที่นิยมใช้กำจัดหนอนได้ดีเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ยังไม่เคยพูดนะ อัตราการใช้ก็จะอยู่ที่ 40 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ ก็สามารถฉีดพ่นให้ทั่วได้เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับยาแมลงต่อไปเดี๋ยวเรามาดูยาเชื้อรากันว่าใช้อะไรบ้างค่ะเดี๋ยวจะขอพูดถึงตัวเชื้อราที่ใช้กำจัดหนอนได้ด้วยนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวยาบาซิลัสทูริงเยนซิสนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเชื้อราที่สามารถใช้กำจัดหนอนได้นะคะอัตราการใช้เนี่ยก็จะอยู่ที่100มิลลิลิตรต่อน้ำ20ลิตรค่ะแต่ตัวเชื้อแบคทีเรียตัวนี้ก็คือมีข้อควรระวังนิดนึงในการพ่นนะคะก็คือจะแนะนำให้พ่นในช่วงเย็นนะคะไว้ตรงกลางเลย พ่นในช่วงเย็นเพราะว่าตัวเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันจะไม่สู้แสงนะคะถ้าเกิดเราไปพ่นในตอนเช้าเนี่ย แล้วพอมันเจอแสงแดดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าแสงแดดเนี่ยไปทำลายตัวเชื้อแบคทีเรียทำให้แบคทีเรียตาย แล้วตัวยาเนี่ยมันก็จะไม่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองค่ะก็เลยจะแนะนำให้ฉีดช่วงเย็นนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะต่อมานะคะก็จะขอพูดถึงตัวเชื้อราในผักกาดขาวกันนะว่ามีโรคอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะคะโรครากเน่าคอดิน แล้วก็ใบจุดนะคะราน้ำค้าง โรคอะไรนะ โรคเน่าเละนะคะ แล้วก็เป็นโรคใบด่างนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะใช้ยาตัวไหนบ้างนะคะก็จะมีทั้งหมด4ตัวนะที่เป็น4ตัวหลักๆเลยก็จะเป็นตัวยาเมทาแล็กซิลนะคะเป็นตัวสีชมพูตัวนี้นะคะ แล้วก็โพพิแนบ แมนโคเซปแล้วก็เป็นตัวคาเบนดาซิมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูทีละตัวกันเลยนะว่าแต่ละตัวมีประสิทธิภาพทำงานกันอย่างไรบ้างค่ะสำหรับโรคที่ใช้ตัวยาเมทาเล็กซิลรักษานะคะก็จะเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะคะโรคราน้ำค้างก็สามารถใช้ได้รวมถึงไฟทอปเทอร่าด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโรครากเน่าคอดินนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ตัวยาเทอราคอนะคะแต่ว่าตอนนี้ทางร้านหมดก็เลยไม่ได้มีให้เพื่อนๆดูค่ะยาเชื้อราอีกตัวที่เป็นที่นิยมนะคะก็จะเป็นตัวยาแมนโคเซปเลยนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะตัวยาแมนโคเซปนะคะก็จะมีอยู่2สีนะคะจะเป็นสีเหลืองกับสีเขียวนะคะอันนี้เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะก็จะติดสติกเกอร์ไว้เลยข้างหน้าว่าเป็นสีเขียวนะ สำหรับตัวยาแมนโคเซปเนี่ยมันจะไม่ใช่ยาดูดซึมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการพ่นแล้วก็ควรที่จะพ่นให้ทั่วถึงตัวเชื้อรานะคะหรือว่า เริ่มพ่นตั้งแต่เชื้อรายังไม่แพร่กระจายนะคะเริ่มเห็นเป็นเล็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะฉีดพ่นได้เลยนะคะเพราะว่าตัวยาแมนโคเซปเนี่ยสามารถใช้ป้องกันแล้วก็กำจัดเชื้อราได้ด้วยค่ะสำหรับอัตราการใช้นะคะก็จะอยู่ที่30กรัมต่อน้ำ20ลิตรค่ะ ผักอะไรบ้างนะคะที่สามารถใช้ตัวยาแมนโคเซปได้นะคะก็จะเป็น พืชผักไม้ผลได้ทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพริก กะหล่ำปีนะผักกาดขาว ส้มมะม่วงนะคะก็ได้ทุเรียนหรือว่า จะเอาไปใช้รักษาต้นยางพาราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะใครที่ปลูกยางพารานะคะก็สามารถที่จะใช้ตัวยาเมทาแล็กซิลนะคะ ทาไปที่หน้ายางได้เลยนะคะเพื่อป้องกัน ต้นยางนะคะเป็นเชื้อราค่ะแล้วก็ ขอบข้างๆค่ะเป็นโรคเน่าด้วยค่ะยาเชื้อราตัวสุดท้ายที่จะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะก็จะเป็นตัวยาคาเบนดาซิมค่ะตัวนี้เลยตัวยาคาเบนดาซิมนะคะก็จะอยู่ในกลุ่มที่1นะคะตัวนี้เนี่ยจะออกฤทธิ์แบบดูดซึมค่ะ ส่วนเชื้อราอะไรบ้างที่สามารถกำจัดได้นะคะก็จะมีเชื้อราแป้งนะคะโรคใบติดใบจุดกับใบแห้งแล้วก็ไฟทอปเทอราด้วยค่ะ ส่วนผักผลไม้อะไรบ้างนะคะที่สามารถใช้ตัวยาคาเบนดาซิมฉีดพ่นได้นะคะก็จะมีเป็นพวก พริกนะคะผักกาดมะเขือเทศแครอทสับปะรดทุเรียนมะม่วงนะคะเหล่านี้ก็คือจริงๆแล้วก็คือสามารถที่จะฉีดพ่นได้ทุกผักทุกพืชเลยนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าไม่แน่ใจว่าใช้ยาอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้ในเพจ Facebook นะคะร้านบัณฑิตเกษตรพันธ์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ